สวัสดีครับผู้ชมวันนี้ก็รอเวลาให้คุณน้องเก็บยาง ให้เสร็จนะครับ เพื่อจะไปจำหน่ายวันนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็เราก็ใช้เวลานิดหน่อยครับ เพื่อมาแต่งกิ่ง ต้นโกโก้นะคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมแต่งกิ่งมันโล่งๆอย่างนี้มันจะ มันจะออกลูกดีนะครับ เพราะว่ามันเอา อาหารไปเลี้ยงกิ่งก้านหมดเลย เพราะเจ้าโกโก้มันไม่ได้ออกตามกิ่งเล็กนะมันจะออกกิ่งใหญ่แบบนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยมันมันออกนี่นะ มันเหมือน นี่มันออกกิ่งแบบนี้นอนลูกแบบนี้นะคุณผู้ชมเห็นไหมนี่มันลูกมันฝ่อละ มันออกตามกิ่งนะ เออมันติดตามกิ่งเหมือนอะไรเหมือนต้นขนุนครับคุณผู้ชม เอาไปดูกันครับว่า เราแต่งกิ่งกันอย่างไรนะครับ ให้มัน ช่วงนี้มันดูรูแรงแล้วครับอย่าให้มันกินอาหารเยอะเพราะเดี๋ยว เราไม่มีเวลามาลดน้ำนะ เราก็แต่งกิ่งกันแบบนี้นะคุณผู้ชม เหลือหลายต้นอยู่นะครับอยู่อยู่นี่กันประมาณแปดสิบต้นคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อ เพื่อเป็นกำลังใจการดูแลต้นโกโก้ของเรานะครับ เราปลูกที่จังหวัดน่านอำเภอเมืองนะครับใต้ต้นลมเงาของต้นยางพารานะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับใช้พื้นที่ให้ ได้ประโยชน์เยอะๆนะคุณผู้ชมทดลองแล้วมันก็ได้ผลดีนะครับเริ่มติดลูกปีนี้แล้วครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ